สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เก้าเก้าแคมปิ้งนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกล้องเล็กนะครับเป็นกล้องสายล่าขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ เป็นกล้อง ฟิกตายตัวเลยนะครับเป็นกล้องยิงเร็วนะครับ นะเป็นกล้องฟิกตายตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Visionking นะครับนะฮะ อัตราขยายก็สี่เท่า นะครับหน้าเลนส์ สามจุดสอง มิลนะครับท่านสมาชิกนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับติดต่อตามช่องทางนี้นะครับนะครับ สินค้าเรามีหน้าร้านนะครับซื้อไปตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลอกนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ ก็ท่านไหนมีเวลาก็สามารถเข้ามารับชมสินค้าของเรานะฮะร้านเราจะอยู่ที่คลองถมเก่านะตรงตึกเศรษฐีวันพลาซ่านะครับถ้ามาไม่เจอก็ติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับท่านสมาชิกนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกล้อง อัตราขยายตายตัวฟิกตายตัวนะไม่สามารถซูมได้นะครับเป็นกล้องยิงเร็วนะครับ น้ำหนักเบานะครับ อัตราขยายก็อยู่ที่สี่เท่าหน้าเลนส์สามสองมิลเป็นตัวปรับในนะครับ สวยงามนะครับ ติดพวกปืนที่มีแนวคอยสูงๆได้เนี่ยพวกปืนลูกซองนะสบายสบายเลยนะ พวกหน้าไม้นะพวกปืนยิงป่านะครับนะครับเนี่ย สวยงามปืนลูกกดได้หมดนะ พี พี ซี นะครับอารมณ์แบบแก๊สนะครับนะครับ เป็นปืนตรงนี้เป็นกล้องไซล่านะครับกล้องไซล่าตรงนี้เป็นตัวปรับในนะครับ เนี่ยใช้มือหมุนได้เลยนะ เราปรับนะไม่ยุ่งยากนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับซ้ายขวานะฮะ นะครับ ด้านบนก็จะเป็นตัวปรับสูงต่ำนะครับ นี่ นะหมุนได้เลยนะครับ นะฮะ ปรับในทั้งคู่นะนะครับ น้ำหนักเบาเป็นกล้องขนาดเล็กน้ำหนักเบานะครับ เหมาะสำหรับไซล่าต้องการกล้องขนาดเล็กๆนะครับ อึดๆทนทนเลยนะตัวนี้นะ นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวดูเส้นเลงเขานะครับ เนี่ย เส้นเลนก็เป็นแบบมิลดอทนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สำหรับขนาดของเขานะ ขนาดความยาวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสอง ซีเอ็ม ยาวนะ น้ำหนักน้ำหนักก็จะเบานะครับนี่เบาอยู่ นะครับ สองร้อยห้าสิบกรัมเองนะน้ำหนักเขานะครับ สำหรับชุดของแถมตัวนี้นะฮะ ประกอบไปด้วยฝานะครับ เป็นฝากระดกนะครับเปิดปิดด้านหลังหนึ่งคู่นะครับ นี่นะ เป็นขาแข็งแรงหนึ่งคู่นะ นะครับแล้วก็จะมี ขาแท้นะฮะ Vision King แท้ แบบมองก็ศูนย์ให้หนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้น็อตสี่ตัวนะครับนะครับ นี่น็อตยึดสี่ตัวเลยนะ หรือว่าต้องการขาต่ำก็แจ้งมานะครับมีขาสูงขาต่ำนะครับ รางก็มีทั้งสิบเอ็ดมิลยี่สิบมิลนะครับ แถมเป็นขาแท้หนึ่งคู่นะครับนะครับน็อตสมอสี่ตัวนะ นะครับสำหรับของแถมของแถมก็นะครับ แล้วก็จะมี ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับนะตัวนี้นะ ท่านสมาชิกนะครับระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ ไฟฉายนะครับนี่ไฟฉายแรงสูงนะครับหนึ่งคู่หนึ่งชุดนะครับนะฮะ นะครับพร้อมสายชาร์จนะครับนะ ไฟฉายเดินป่านะครับหนึ่งชุดพร้อมสายชาร์จนะครับนะฮะ ตัวนี้นะฮะสำหรับเงื่อนไขการรับประกันนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ สินค้านะครับซื้อไปไม่ตรงปกนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะหรือจะเปลี่ยนเคมนะฮะตัวใหม่นะครับนะครับภายในเจ็ดวันนะครับ เราเปลี่ยนเราเคลมได้นะครับนะแต่ไม่ตรงปกนะครับเจ็ดวันเราคืนตังค์ให้นะครับท่านสมาชิกนะครับแต่ว่าสินค้าต้องกลับมาในสภาพเดิมนะครับ นะครับท่านสมาชิกนะครับสินค้าเนี่ยถ้ามีปัญหาภายในหนึ่งเดือนทางร้านก็จะเปลี่ยนหรือเคลมตัวใหม่เลยนะครับท่านสมาชิกนะครับสำหรับราคาเขานะครับตัวนี้ก็จะเป็น Vision King นะครับเป็นอัตราขยายก็สี่เท่าน่าจะทำสองมิลราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับท่านสมาชิกนะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับ กดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะทางร้านก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ